จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมเปลี่ยนชื่อ monster ใน map Doors เป็นฉบับภาษาไทย เริ่มเลย เออ ไอ้หมอนี่มันชื่ออายใช่ไหมงั้นก็เปลี่ยนชื่อให้มันชื่อว่าเขินอายแล้วกัน อ๋อ ลัส ลัสอะไรอะลัสตานา
ว่ายังไง
ฉันไม่ชอบแกเลยสักนิดไอ้ยาสีฟันตาคอเกต นักวิ่งจากภาคใต้ไปภาคเหนือพี่ตูนบอดี้สแลม อ๋อ พระเอกของเราผีฟอร์เรน
Một tình huống mà có.
อ่า ไอ้ตัวนี้คือผีในตู้ใช่ไหม งั้นก็เปลี่ยนชื่อเป็นผีตู่แล้วกัน ตัวนี้มันชื่อว่าโฮลสินะ ซึ่งโฮลในความหมายของมันเนี่ย มันแปลว่าหยุด อ่า ผมจะให้มันชื่อยุส
ประเทศไทยต้อง
อ่า ไอ้หมอนี่มันชื่อแจ็คใช่ไหม รู้จักแจ็คสันหวังไหม อันนี้แจ็คสิ้นหวัง โอ้โห ส่วนตัวผมชอบตัวนี้นะ ผมจะให้มันชื่อไฟงานวัด ไอ้หมอนี่จะเป็นแมงมุมที่อยู่ตามตู้ลิ้นชัก ถ้าอยากให้มันชื่อไทยๆหน่อยก็ชื่อว่าสมมุมแล้วกัน อ๋อ กริส กริสงาย
อย่าเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง
โอเคหมดละ ไว้ถ้ามีตัวละครมาใหม่เดี๋ยวมาแกงใหม่